สวัสดีค่ะ ติด WOW กับ Cloud Talk วันนี้มิ้นพาทุกคนมาอยู่ที่อาคาร True Digital Park นะคะ วันนี้เราจะมา talk กันในเรื่องของ Solution Certificate ที่หลายๆ คนเนี่ยน่าจะกำลังคิดพิจารณากันอยู่ว่า เอ๊ะ ฉันจะไปสอบดีไหม วันนี้มิ้นได้นัด AWS Partner Ambassador ไว้แล้วข้างในค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะไม่เข้าไปแบบปกตินะคะ เราจะไม่เดินไปค่ะ วันนี้มิ้นจะไปด้วยเจ้าตัวนี้ค่ะ เป็นสกูตเตอร์นะคะที่ทาง True Digital Park เนี่ยมีไว้สำหรับ member ไว้ใช้ฟรีได้เลยค่ะ มาลองกันเลย ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และนี่คือ AWS Partner Ambassador ของเราในวันนี้นะคะณโอ๊ตธนัทสังเกษม Chief Technology Officer จากบริษัท True IDC นั่นเอง ก็ณโอ๊ตเนี่ยจริงๆว่าถือว่าเป็นคนที่มี Certification ทางด้าน IT เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ใช่ไหมคะ มินน่ะไปทำการบ้านมา เดี๋ยวขอเปิดโพยเยอะมากๆจริงๆ ไม่ว่าจะเป็น I T I L นะคะ หรือว่า I T I L New Relic Certified Performance Pro AWS Certified Solution Architect Professional Microsoft Certified Solution Developer
อืม
Sun Certified Java Programmer รวมถึง
อืม
VMware Certified Professional Cloud
ครับ
เยอะมากอ่านเองยังเหนื่อยเลยค่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อย นิดหน่อย
สอบมาเยอะมากจริงๆ ทีเนี้ยค่ะ ในฐานะที่น้าเป็น AWS Partner Ambassador เนี่ย จริงๆ แล้ว Certification ต่างๆ สำคัญยังไงกับคน IT เราคะ
ไปเดี๋ยวเดินไปด้วยกัน
อ่าได้ค่ะ
นะครับ จริงๆแล้ว Certification ทางด้าน IT เนี่ยมีความสำคัญนะครับมากๆเลยนะครับก็คือนอกจากประสบการณ์ทางด้านการทำงานของเราแล้วเนี่ยก็มี
ค่ะ
Certificate นี่แหละที่ proof ว่าเราเนี่ยมีความรู้ทางด้าน IT ในสาขานั้นๆ
อือหือค่ะ
ครับ
แล้วจริงๆ แล้วเนี่ย Certificate ในทางด้าน IT ต่างๆ เนี่ยมันต่างกันอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าในมุมมองของนาโอ๊ตเนี่ยมีตัวไหนบ้างที่คิดว่าคน IT น่าจะมีติดตัวไว้เหมือนเป็น default บ้างคะ
ในมุมมองของพี่นะก็คือว่า Certification ทางด้าน IT เนี่ยเราจำเป็นต้องรู้กว้างนะครับฉะนั้นพวก
ค่ะ
cert ต่างๆเนี่ยถ้าเป็นเกี่ยวกับ Solution Architect เนี่ยก็จะค่อนข้างได้เปรียบเพราะเราจะได้มีความรู้กว้างๆครับผม
อืม โอเค แล้ว cert พวกเนี้ยค่ะ เราเอาไปต่อยอดอะไรได้บ้างไหมคะ
แน่นอน Certification ทางด้าน IT เนี่ยเอาไปต่อยอดได้เสมอนะครับไม่ว่าในเรื่องของการทำให้
ค่ะ
skill ของเราเอง Advance ขึ้นนะครับหรือว่าการข้ามสาย IT Certification ก็จะเป็น proof หนึ่งนะครับทำให้เราพิสูจน์สำหรับตัวเราเองแล้วก็นายจ้างได้
อืมก็คือทำงานได้ง่ายขึ้นแหละเนาะใช่ไหมแล้วแบบเนี้ยค่ะ
ครับผม
น่าจะมีหลายๆคนที่กำลังคิดอยากจะไปสอบ cert ทางด้าน IT หรือบางคนไปสอบแล้วแต่ว่ายังไม่ผ่านนะแบบมีคำแนะนำหรือว่า อะไรบอกนิดนึงไหมคะ
โอเค สำหรับคนที่ไปสอบนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในเตรียมตัวไปสอบ cert ก็คือการแบ่งเวลา
ค่ะ
เนื่องจากว่าเราทำงานไปด้วยนะครับรวมถึงต้องอ่านแล้วก็เตรียมเนื้อหาเพื่อไปสอบ cert ฉะนั้นการแบ่งเวลาสำคัญที่สุด
ค่ะ
ครับผม
ก็จะได้ มีเวลาในการทำงานเวลาอ่านหนังสือจะได้ผ่านเนาะ
ใช่ ใช่ ครับ
แล้วก็มินเชื่อว่าจริงๆแล้วใน cert พวกนี้ค่ะนอกจากจะมาเพิ่มพูนความรู้ความสามารถของตัวเราเองแล้วเนี่ยยังเป็นอีกหนึ่งช่องทางเพิ่มรายได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่คือปัจจุบันเนี่ยนะครับ cert ทางด้าน IT เนี่ยกลายมาเป็น job requirement แล้วนะครับฉะนั้นถ้าตัวเราเองเนี่ยมี cert ประเภทต่างๆหรือว่าเฉพาะเจาะจงเนี่ยติดตัวไว้นะครับเวลามัน match กับ job requirement นะครับใน job อื่นๆของเราในอนาคตอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเพิ่มเงินเดือนหรือเรียกร้องสิทธิพิเศษบางอย่างได้
อืม อ๋อ
ครับ
ดีมากๆก็ถือว่าสอบไปไม่เสียเปล่า
อืม
ใช่ไหมคะมีไว้ติดตัวก็ดีเนาะเอาล่ะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะสถานที่ด้วยนะคะ
ครับ
True Digital Park แล้วก็ขอบคุณนาโอ๊ตอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับครับยินดีครับ
แล้วก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ